เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเจอผม MRGullit นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมแล้วก็อยู่ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผมนะพอดีมีท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยถามมาใน Discord ว่าไอ้ map ตอนนี้เนี่ยมียานพาหนะทั้งหมดกี่อันแล้วนะครับผมนะผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่แบบว่าอัปเดตแล้วกันเนาะต่อจากคลิปที่แล้วนู่นที่เราเคยทำว่ามีแบบเรียกว่าไงเดียมียานพาหนะกี่อันอะไรนี้นะโอเควันนี้เราก็ต้องตอบกันเลยนะผมนะว่าตอนนี้เนี่ยยานพาหนะเนี่ยทั้งหมดเลยนะรวมทั้งหมดเลยจากโค้ดจาก game pass แล้วก็จาก dungeon เนี่ยได้ทั้งหมดสิบสองอันนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวจะแบ่งทางซ้ายไปขวาแล้วกันเนาะทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นของ game pass นะครับนะซึ่งต้องเติมประมาณสามร้อย Robux แล้วนะเก้าอี้จะเป็นเก้าอี้ทองคำนะนะเก้าอี้ chair golden chair เนี่ยก็เท่ดีเหมือนกันนะโอเคส่วนตรงกลางแล้วนะจะเป็นของโค้ดนะนะก็จะมีอยู่สองอันจะมีไม้กวาดกับเมฆสีทองนะครับผมนะส่วนทางด้านขวามือเนี่ยผมก็จะมีทั้งหมดเก้าอันนะเป็นของจาก dungeon นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดู dungeon กันดีกว่านะว่าอันไหนจะได้อันไหนแล้วกันนะโอเคตัดไปโอเคครับผมตอนนี้เราก็ตัดมาตรงนี้แล้วกันเนาะมาอย่างแรกเลยนะด่านแรกของ beginner นะครับผมนะจะได้ของอ่าที่นั่งของฟิเซอร์ด้วยนะเก้าอี้ไอ้เก้าอี้ยานนะนะของฟิเซอร์นะครับผมนะจะได้แบบนี้แทนนะฮะแล้วก็ด่านที่สองนะจะเป็นด่านของ Hiding Village นะครับนะที่เป็นของดาวกระจายนะครับผมนะที่เรายืนบนนั่นน่ะแล้วมันจะหมุนนะครับผมนะต้องสู้กับอ่าโอโรจิมารุนะครับผมโอเคต่อมาด่านที่สามนะครับผมนะเราต้องอยู่กันที่ด่านของ Desert Island นะนะหรือเป็นอ่าเรียกนะอาราบัสตานะของแบบเก่านะนะตอนนี้ก็จะได้เป็นอ่าเรียกว่าไงเหมือนขี่ทรายของการะนะนะอันนี้เหมือนมากเลยนะนะแล้วก็เราต้องสู้กับดันที่บอสที่ชื่อว่ามิสเตอร์ซีโร่หรือพ่อคนร้ายนั่นเองนะครับนะต่อมานะผมนะเราต้องไปสู้กันใน Hero Dome นะหรือ ยู เอ Dome เก่านะผมนะซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ต้องสู้กับของ All for One นะนะซึ่งจะได้ปีกของฮอกมาใช้นะครับผมนะเป็นด่านของ Inner World นะอันนี้ก็ต้องไปสู้กันในบอสของด่าน Breach นะอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ก็จะได้เป็นปีกค้างคาวอันสีดำใหญ่นะเดี๋ยวก็ระหว่างที่พูดไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไปด้วยกลางพากันเนาะโอเคต่อไปนะนะจะอยู่กันในด่านของอ่า Vampire Hideout นะนะอันนี้จะต้องสู้กับบอสที่ชื่อว่าคาแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะเป็นรถระเบิดนะนะที่เอามาใช้นะนะต่อมานะนะเป็นด่าน Other World นะนะอันนี้จะต้องสู้กับไททันหกสิบเมตรนะครับผมนะซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็จะได้ไททันเกวียนมาใช้นะอย่างที่เราบอกไปตะกี้นะฮะแล้วก็อ่าต่อไปนะด่านต่อไปจะเป็น Ant Kingdom นะนะจะต้องสู้กับบอสอะไรสักอย่างเนี่ยซึ่งผมก็ยังเล่นไม่ผ่านเลยยังอยู่ที่ดันสี่สิบห้าอยู่เลยนะครับผมนะโอเคส่วนดันนี้เนี่ยนะเราจะได้เป็นอ่าเรียกว่าไงเป็นสเก็ตบอร์ดนะมาใช้แทนนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นด่านของวิลเลจนะเป็นด่านของน่าจะเป็นของเจ็ดบาปไหมน่าจะเป็นของเจ็ดบาปเนาะอันนี้เราจะได้เป็นหมอนนะครับผมนะมาใช้เนาะเดี๋ยวเราได้เดี๋ยวผมก็จะหาภาพมาใช้แล้วกันเนาะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีก็สวัสดีครับผม